せーの。เด็กหญิง นิยาย
อย่าเพิ่งกดข้าม แวะกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ กดนะคะ กดหรือยัง กดให้หน่อยนะ
หนึ่งแค้นหนึ่งปรารถนา บทที่ 39 ซุ่นจงฮ่องเต้ที่มีพระพักตร์เบิกบาน ขณะนี้กำลังทรงสนทนากับขุนนางใหญ่สองสามท่าน ถึงเรื่องน่าสนุกสนานต่างๆ ของพระนัดดาองค์น้อยที่เพิ่งเสี่ยงทายจับของไป ทรงนึกไม่ถึงว่าเจียชิงเทียนจะกระทำการอันน่าตื่นตกใจในเวลานี้เสียได้
เจียอ้ายชิง นี่เจ้ากำลังทำอันใด
เจียชิงเทียนร้องไห้พลางกล่าวว่า
ฝ่าบาททรงโชคดี ได้พระนัดดาเพิ่มสายเลือดมังกรให้แก่ราชวงศ์อีกหนึ่งพระองค์ เดิมทีเป็นเรื่องที่ทั่วหล้าควรเฉลิมฉลอง ทุกคนปิติยินดี หากแต่กระหม่อมขุนนางเฒ่าผู้นี้ด้วยความทุกข์ใจที่ต้องสูญเสียบุตรชายอันเป็นที่รักไป ไม่อาจอดกลั้นต่อความทรมานในใจได้จริงๆ ถึงได้กล้าดีกระทำการเช่นนี้ต่อหน้าผู้คนมากมาย ด้วยหวังว่าฝ่าบาทจะช่วยทวงความยุติธรรมให้แก่บุตรชายที่ตายอย่างน่าเวทนาแทนกระหม่อม จับตัวคนที่ทำร้ายเขาจนตายมารับโทษตามกฎหมายให้ได้โดยไว
ซุ่นจงฮ่องเต้ทรงขมวดพระขนงเล็กน้อย เห็นได้ชัดว่าไม่ค่อยพอพระทัยที่เจียชิงเทียนกล้าก่อเรื่องในเวลาเช่นนี้ ทว่าทรงเห็นแก่มิตรภาพระหว่างฮ่องเต้กับขุนนาง พระองค์จึงตรัสแก่เจียชิงเทียนด้วยความอดกลั้นว่า
เรื่องที่บุตรชายเพียงคนเดียวของเจียอ้ายชิงประสบเคราะห์ร้าย เราเคยได้ยินข่าวมาบ้าง คนร้ายผู้นั้นช่างอุกอาจนัก กล้ากระทำการเหี้ยมโหดกลางเมืองหลวง อันเป็นสถานที่สำคัญเช่นนี้ได้ ต่อให้เจียอ้ายชิงไม่ขอให้เราออกหน้าช่วยเหลือ เราก็จะส่งคนออกไปสืบหาร่องรอยคนร้ายจนสุดกำลังเช่นเดียวกัน
เจียชิงเทียนคลานเข่าไปข้างหน้าอีกหลายก้าว กล่าววาจาดุดันว่า
กระหม่อมไม่ขอปิดบังฝ่าบาท คนร้ายที่ฆ่าลูกของกระหม่อมตาย กระหม่อมหาตัวพบแล้วพะยะค่ะ
เพียงเอื้อนเอ่ยวาจาออกจากปาก ไม่เพียงซุ่นจงฮ่องเต้ที่ทรงนิ่งงันไป กระทั่งขุนนางใหญ่คนอื่นๆ ก็พากันตื่นตกใจเช่นเดียวกัน สำหรับผู้คนมากมายแล้ว การตายของเจียเทียนซื่อเปรียบเสมือนคดีค้างคาที่ไม่มีวันหาเงื่อนงำพบได้ตลอดไป ไม่มีพยานหลักฐาน ไม่มีแรงจูงใจในการก่อเหตุ เด็กอายุ 16-17 ปีคนหนึ่ง ถูกคนฆ่าตายอยู่หน้ากองขยะอย่างเงียบเชียบ ผู้คนมากมายต่างกำลังคาดเดาอยู่ในใจ บอกว่าเหตุที่เจียเทียนซื่อตายอนาถอยู่ข้างถนน เป็นเพราะทำบาปกรรมมากเกินไป ถึงได้ถูกสวรรค์ลงโทษ ถึงอย่างไรนายน้อยตระกูลเจียที่ถูกตามใจจนเคยตัวผู้นี้ ก็มีชื่อเสียงไม่ค่อยดีในเมืองหลวงจริงๆ คนโชคร้ายที่เคยถูกเขาทำร้ายรังแกมีมากมายนับไม่ถ้วน แต่ทางการก็ได้สอบสวนผู้ต้องสงสัยที่อาจเป็นคนร้ายเหล่านั้นแล้ว ด้วยการกดดันของเจียชิงเทียน ผลคือสืบมาจนถึงตอนสุดท้าย ก็ยังไม่พบเงื่อนงำแม้แต่น้อย มีคนให้ปากคำว่าเป็นจูเซียน แต่ที่น่าใจหายคือ วันนั้นหลังจากจูเซียนถูกเจียเทียนซื่อซ้อมอย่างรุนแรงไปยกหนึ่ง ก็ตกอยู่ในอาการสลบสลาย จวบจนบัดนี้ยังไม่มีวี่แววว่าจะฟื้น เดิมทีนึกว่าการตายของเจียเทียนซื่อจะกลายเป็นคดีปริศนาคดีหนึ่งในเมืองหลวงเท่านั้น นึกไม่ถึงว่าเจียชิงเทียนกลับออกมาเปิดเผยในพิธีเสี่ยงทายของเจ้าอี้ พระนัดดาองค์น้อยว่าเขาหาตัวคนร้ายที่อยู่เบื้องหลังพบแล้ว ซุ่นจงฮ่องเต้ตรัสว่า
เจียอ้ายชิง คนร้ายที่เจ้ากล่าวถึง แท้จริงคือผู้ใดกัน ตัวตนที่แท้จริงของคนผู้นี้ กระหม่อมไม่กล้ากล่าวทรงเดช
ครั้นฟังถึงตรงนี้ ไปลั่วเจิงที่ซ่อนตัวอยู่ท่ามกลางฝูงชน จึงเลื่อนสายตาไปมององค์ชายเจ้าจริง ตามสัญชาตญาณทันที อีกฝ่ายคล้ายสื่อสารถึงนางได้ก็ไม่ปาน สบตากับนางคราหนึ่ง ในเวลาเดียวกัน ถึงแม้เจียชิงเทียนมิได้บอกกล่าวตัวตนของคนร้ายออกมาโดยตรง ทว่าคำพูดกระหม่อมมิกล้ากล่าวส่งเดชประโยคนั้นของเขา ก็ยั่วยุคนรอบข้างให้บังเกิดความกระหายใคร่รู้ขึ้นมาได้ในพริบตา ซุ่นจงฮ่องเต้ทรงขมวดพระขนง ตรัสเสียงเกรี้ยวกราด
แท้จริงแล้วคนร้ายคือผู้ใด จงพูดออกมาอย่าได้ปิดบัง
เจียชิงเทียนโขกศีรษะเสียงดังอย่างหนักหน่วงไปทางซุ่นจงฮ่องเต้ กล่าวเสียงดังกังวานมีพลังว่า
คือองค์ชายเจ้าจริงพะยะค่ะ
คำตอบนี้นับว่าทำให้ทุกคนที่อยู่ในเหตุการณ์ตื่นตกใจกันหมด เว่ยฮองเฮาผู้มีพระทัยปกป้องโอรสมาแต่ไหนแต่ไร พระพักตร์ขรึมลงทันที เมื่อทอดพระเนตรไปทางเจียชิงเทียนอีกครั้ง แววพระเนตรย้อมด้วยความขุ่นมัวและความโกรธแค้นชิงชัง ในฐานะมารดาแห่งแผ่นดิน พระนางทรงทราบดีว่ากิริยาวาจาทุกอย่างของตนล้วนบ่งบอกถึงหน้าตาของทั่วทั้งแผ่นดินต้าฉี แต่ในฐานะมารดาที่รักโอรส พระนางทนไม่ได้ที่จะปล่อยให้ผู้อื่นมากล่าวหาโอรสของตนด้วยวิธีการชั่วช้าเช่นนี้
ไต่เท้าเจีย เจ้าบอกว่าจิงเอ๋อคือคนร้าย มีหลักฐานอะไรมาพิสูจน์หรือไม่
เจียชิงเทียนยืดอกผึ่งผาย ล้วงหยกพกสีเขียวมรกตออกมาจากอกเสื้ออย่างเชื่องช้า
เชื่อว่าทุกท่านที่นั่งอยู่ในที่นี้น่าจะรู้จักหยกมังกรคู่เกี่ยวหงชิ้นนี้ดี นี่คือของขวัญที่ฝ่าบาทพระราชทานแด่องค์ชายเก้าต่อหน้าทุกท่านในวันคล้ายวันประสูติครบ 13 ปีเมื่อ2 ปีก่อน เหตุที่หยกพกมังกรคู่เกี่ยวหงชิ้นนี้มาอยู่ในมือของข้าได้ด้วยเพราะมีคนพบหยกพกชิ้นนี้ในสถานที่เกิดเหตุที่ลูกของข้าถูกคนฆ่าตาย
กลุ่มคนมองไปยังหยกพกชิ้นนั้น เป็นดังที่เจียชิงเทียนกล่าวไว้จริง สิ่งของที่วางอยู่กลางฝ่ามือของเขา คือของขวัญที่ซุ่นจงฮ่องเต้พระราชทานให้องค์ชายเก้าเมื่อ2 ปีก่อนจริง ส่วนที่ทุกคนจดจำหยกพกมังกรคู่เกี้ยวหงชิ้นนี้ได้อย่างแม่นยำ เพราะหยกพกชิ้นนี้มีประวัติความเป็นมาไม่ธรรมดา หยกมังกรคู่เกี้ยวหงที่ว่านี้คือหยกแกะสลักเป็นรูปมังกรที่ดูสมจริง ราวกับมีชีวิตสองตัว ล้อมรอบหงส์ตัวหนึ่งที่สยายปีกบินฉวัดเฉวียนอยู่ท่ามกลางก้อนเมฆ วันนั้นตอนที่ซุ่นจงฮ่องเต้พระราชทานหยกมังกรคู่เกี้ยวหงชิ้นนี้ให้เจ้าจิ่งกับพระหัตถ์ผู้คนจำนวนไม่น้อยจุปากด้วยความอัศจรรย์ใจ ต่างแสดงออกถึงความตกตะลึงต่อหยกชิ้นนี้ เพราะเนื้อของหยกพกชิ้นนี้คือหยกเขียวจักรพรรดิเนื้อแก้วแบบดั้งเดิม สีเขียวบริสุทธิ์นั้นเรียกได้ว่าหาได้ยากยิ่งบนโลกใบนี้ นอกจากนี้งานแกะสลักของหยกชิ้นนี้ยังดึงดูดสายตาผู้คนเป็นพิเศษ ประณีตวิจิตรจนทำให้ทุกคนไม่อาจละสายตาไปจากมันได้ เมื่อได้เห็นสมบัติอันล้ำค่าหายากเพียงนี้ คงเป็นไปไม่ได้ หากคิดจะลืมเลือนการคงอยู่ของมัน นึกไม่ถึงว่าจะมีวันที่หยกพกชิ้นนี้มาปรากฏอยู่ในมือของเจียชิงเทียนได้ คราวนี้ไม่เพียงเว่ยฮองเฮาที่มีสีพระพักตร์แปรเปลี่ยนไป กระทั่งสีพระพักตร์ของซุ่นจงฮ่องเต้ยังแปรเปลี่ยนเป็นย่ำแย่ขึ้นมาเช่นเดียวกัน
เจ้าจริง แท้จริงเกิดเรื่องอันใดขึ้น
ขณะนี้ซุ่นจงฮ่องเต้ตรัสไม่ถูกว่าความรู้สึกในพระทัยของพระองค์คืออะไร พระองค์ไม่ทรงเชื่อว่าโอรสที่รักของพระองค์จะเป็นคนร้ายฆ่าคนได้ แต่ทุกสิ่งที่เห็นอยู่เบื้องหน้าทำให้พระองค์มิอาจโต้แย้งได้โดยสิ้นเชิง แม้ถูกใส่ความว่าเป็นคนร้าย แต่เจ้าจิ่งมิได้เผยให้เห็นอาการตื่นตระหนกตกใจ เพราะการชี้ตัวของเจียชิงเทียนแม้แต่น้อย พระองค์ทรงมองฝูงชนแวบหนึ่งก่อน จากนั้นยกชายชุดขึ้น ทรงคุกเข่าก้มศีรษะ ถวายคำนับเบื้องพระพักตร์ซุ่นจงฮ่องเต้ เอ่ยอย่างไม่เย่อหยิ่งและไม่อ่อนน้อมว่า
เสด็จพ่อ ลูกถามใจตัวเองแล้ว ในใจของลูกไร้ซึ่งความละอายใดๆ เพราะลูกไม่เคยฆ่าใคร
เจียชิงเทียนแค่นเสียงหึกล่าวว่า
คนร้ายตัวจริง ย่อมไม่ยอมรับว่าตนเป็นคนร้าย กระหม่อมทราบดีว่าองค์ชายเก้าไม่ถูกชะตากับบุตรชายของกระหม่อมเป็นอย่างยิ่ง ตอนนั้นอาจิวสุนัขป่าที่องค์ชายเก้าทรงเลี้ยงไว้ในวังตายอย่างน่าประหลาด นับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา พระองค์ทรงสงสัยนับครั้งไม่ถ้วนว่าบุตรชายของกระหม่อมเป็นผู้กระทำ เพราะเรื่องนี้หลายปีที่ผ่านมา องค์ชายเก้าถึงได้ทรงขัดแข้งขัดขาครอบครัวของกระหม่อมอยู่เสมอ เรื่องอื่นกระหม่อมอาจทำเป็นไม่สนใจ หลับตาข้างหนึ่งลืมตาข้างหนึ่งได้ แต่องค์ชายเก้าไม่ควรฆ่าสายเลือดเพียงหนึ่งเดียวของตระกูลเจีย อย่างไร้เมตตาเพื่อสุนัขตัวหนึ่งเป็นอันขาด
เจ้าจิ่งแค่นหัวเราะพูดว่า
ใต้เท้าเจียเอ่ยถึงสุนัขที่ตายไปตอนนั้นของข้าขึ้นมากระทันหัน หรือว่าใจของท่านยอมรับแล้วว่าอาจิ๋วถูกลูกชายของท่านฆ่าตายจริง กระหม่อม ใต้เท้าเจีย หากข้าคิดแก้แค้นให้อาจิ๋วจริง คงไม่รอมาตั้งหลายปีค่อยลงมือ ไม่ว่าท่านจะเชื่อหรือไม่ก็ตาม การตายของเจียเทียนซื่อไม่มีความเกี่ยวข้องอันใดกับข้า หากไม่เกี่ยวข้องจริง องค์ชายเก้าจะทรงอธิบายถึงหยกพกชิ้นนี้เช่นไร
เจียชิงเทียนขบเคี้ยวเขียวฟันอย่างโกรธแค้น พลางกล่าวว่า
หรือองค์ชายเก้าจะตรัสว่าหยกมังกรคู่เกี่ยวหงในมือของกระหม่อมชิ้นนี้ไม่มีความเกี่ยวข้องกับพระองค์แม้แต่น้อย
เจ้าจิ่งมองหยกพกในมือของอีกฝ่ายอย่างเย็นชาแวบหนึ่ง เอ่ยว่า
หยกมังกรคู่เกี้ยวหงในมือของเจ้าชิ้นนี้มิใช่ของข้าแต่อย่างใด ในเมื่อองค์ชายเก้าตรัสว่าหยกพกชิ้นนี้มิใช่ของพระองค์ เช่นนั้นหยกที่ฝ่าบาทพระราชทานแก่พระองค์ชิ้นนั้น ตอนนี้อยู่ที่ใด
ครั้นกลุ่มคนได้ยินดังนี้ก็ย้ายสายตาไปทางองค์ชายเจ้าจริงโดยพร้อมเพรียงกันเพราะทุกคนต่างทราบดีว่าองค์ชายเก้าโปรดหยกมังกรคู่เกี้ยวหงชิ้นนั้นยิ่งไม่ว่าเวลาไหนสถานที่ใดพระองค์ทรงพกมันติดตัวแทบจะตลอดเวลาในเมื่อทรงไม่ยอมรับว่าหยกที่อยู่ในมือของเจียชิงเทียนชิ้นนั้นเป็นของพระองค์เช่นนั้นตอนนี้หยกของพระองค์อยู่แห่งหนใดเล่าเจ้าจิ่งยิ้มเย้ยหยันเอ่ยว่า
หยกมังกรคู่เกี้ยวหงชิ้นนั้นคือของส่วนตัวของข้า มีความจำเป็นต้องชี้แจงความเป็นไปของมันให้ท่านทราบด้วยหรือ
มิรอให้เจียชิงเทียนตอบวาจาเสียงหัวเราะเยาะสายหนึ่งก็ดังขึ้นท่ามกลางผู้คน
องค์ชายเก้าจะจัดการของส่วนพระองค์เช่นไรคนรอบข้างย่อมไม่มีสิทธิ์มาก้าวก่ายทว่าสถานการณ์ตอนนี้ค่อนข้างพิเศษหากองค์ชายเก้าทรงชี้แจงไม่ได้ว่าตอนนี้หยกพกที่ฝ่าบาทพระราชทานแด่พระองค์อยู่ที่ใด ก็อธิบายได้เพียงว่าพระองค์ทรงซ่อนความลับไว้ในพระทัยจึงไม่สามารถนำหยกมังกรคู่เกี่ยวหงชิ้นนั้นออกมาแสดงต่อหน้าผู้คนได้
ผู้ที่กล่าววาจามิใช่ใครอื่นคือเฉินกวางเต๋อพี่ชายของลี่กุ้ยเฟยนับตั้งแต่เจ้าจิ่งตำหนิลี่กุ้ยเฟยจนเป็นที่อับอายขายหน้าพี่น้องคู่นี้ก็ชิงชังเจ้าจิ่งอย่างที่สุดวันนี้ขณะที่เจ้าจิ่งกำลังถูกชี้ตัวว่าเป็นคนร้ายฆ่าคนเขาย่อมฉวยโอกาสตอกย้ำซ้ำเติมอีกฝ่ายสุดกำลังแม้วาจาของเฉินกวางเต๋อจะไม่น่าฟังแต่ก็ใช่ว่าจะไม่มีเหตุผลเสียทีเดียวหากองค์ชายเก้าต้องการพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของตนเองก็ต้องนำหลักฐานที่น่าเชื่อถือออกมาหากเขาไม่สามารถนำหลักฐานออกมายืนยันได้ก็เท่ากับยอมรับต่อหน้าทุกคนว่าการตายของเจียเทียนซื่อมีความเกี่ยวข้องกับเขาจริงตอนนี้ทุกคนต่างพากันชี้ปลายหอกมาที่เจ้าจิ่งโดยพร้อมเพรียงไปลั่วเจิงที่เงียบงันมาโดยตลอดพลันเดินออกมาคุกเข่าเบื้องพระพักตร์ฮ่องเต้และฮองเฮาอย่างสง่างามกล่าวเสียงเบาว่า ฝ่าบาทหยกพกขององค์ชายเก้าชิ้นนั้นอยู่ที่หม่อมฉันเพคะขณะกล่าวนางนำถุงสีชมพูที่ตัดเย็บอย่างประณีตใบหนึ่งออกมาอย่างเชื่องช้าเปิดปากถุงออกล้วงหยกพกสีเขียวมรกตสะดุดตาชิ้นหนึ่งออกมาจากในนั้นเมื่อกลุ่มคนในเหตุการณ์เพ่งดูทุกคนต่างก็พากันสูดปากร้องสิ่งที่คุณหนูรองตระกูลไปผู้นี้ถืออยู่ในมือคือหยกมังกรคู่เกี้ยวหงที่ก่อนหน้านี้องค์ชายเก้าทรงพกติดตัวไว้ตลอดเวลาชิ้นนั้นมิใช่หรือ ไม่ถูกต้องจะมีหยกมังกรคู่เกี้ยวหงที่เหมือนกันทุกระเบียดนิ้วถึง2ชิ้นได้อย่างไร ขณะที่ทุกคนกำลังตกตะลึงอยู่นั้นซุนจงฮ่องเต้ตรัสว่า
คุณหนูตระกูลไปไฉนหยกพกชิ้นนี้จึงมาอยู่ในมือของเจ้าได้
ไปลั่วเจิงทำสีหน้าเขินอายพลางกล่าวว่า ทูลฝ่าบาทหยกมังกรคู่เกี้ยวหงชิ้นนี้หม่อมฉันทูลขอมาจากพระหัตถ์ขององค์ชายเก้าตอนที่เข้าวังมาเมื่อหลายวันก่อนเพคะครั้นได้ฟังถ้อยคำเหล่านี้มุมปากขององค์ชายเจ้าจิ่งพันกระตุกขึ้นมาโดยไม่รู้ตัวเว่ยฮองเฮาทรงได้ฟังดังนั้นแววพระเนตรก็ลุ่มลึกขึ้นเล็กน้อยช่วงหลายวันก่อนหน้านี้เจ้าจิ่งอ้างฐานะฮองเฮาเรียกคุณหนูตระกูลไปเข้าวังมาเล่นกับเขาหลายครั้งหลายคราหลังจากพระนางทรงทราบเรื่องแล้วก็มิได้ออกหน้าห้ามปรามแต่อย่างใด ประการแรกเพราะเจ้าจิ่งคือโอรสองค์เล็กที่พระนางทรงรักใคร่ที่สุดไม่ว่าอีกฝ่ายจะร้องขออะไรพระนางผู้เป็นมารดาก็ทรงตอบสนองให้แทบทุกสิ่งน้อยครั้งนักที่จะปฏิเสธลงอีกประการคือพระนางประทับใจในตัวคุณหนูตระกูลไปมากนางมีการศึกษารอบรู้มารยาทสำรวมกิริยาวาจาเป็นเด็กดีที่หาได้ยากยิ่งหากนางได้คลุกคลีกับเจ้าจิ่งนานวันเข้าไม่แน่ว่าอาจทำให้โอรสแสนรักซึ่งไม่เคยมีความสนใจในเรื่องการอภิเษกสมรสมีความคิดที่จะอภิเษกสมรสขึ้นมาบ้างต่อให้มิได้อภิเษกสมรสกับเด็กสาวล้ำเลิศเช่นไปลั่วเจิงแต่การยึดไปลั่วเจิงเป็นแบบอย่างในการหาคู่อภิเษกที่ใกล้เคียงให้จิ่งเอ๋อก็ไม่เลวเช่นกันนึกไม่ถึงว่าเด็กสองคนเพิ่งคลุกคลีกันได้ไม่นานจิ่งเอ๋อของพระนางก็มอบหยกมังกรคู่เกี้ยวหงที่มีมูลค่ามหาศาลชิ้นนั้นให้คุณหนูตระกูลไปเสียแล้วไม่เรื่องพวกนี้ล้วนไม่ใช่ประเด็นสำคัญประเด็นสำคัญตรงหน้าคือจิ่งเอ๋อต้องสงสัยว่าเป็นคนร้ายที่ฆ่าเจียเทียนซื่อหากข้อกล่าวหานี้ถูกพิสูจน์ว่าเป็นจริงขึ้นมาอนาคตของจิ่งเอ๋อคงพินาศย่อยยับในชั่วข้ามคืนผู้ที่ตื่นตกใจมิได้มีเพียงซุ่นจงฮ่องเต้กับเว่ยฮองเฮาเท่านั้นทุกคนในตระกูลไปและครอบครัวฮูหยินผู้เฒ่าเซินของจวนกัวกงล้วนตื่นตะลึงไม่สิ้นสุดกับถ้อยคำและท่าทีของไปลั่วเจิงเช่นกัน เหตุเพราะคุณหนูรองตระกูลไปผู้นี้มั่นหมายกับคุณชายรองของจวนกัวกงไว้ตั้งแต่เมื่อ10 กว่าปีก่อน ต่อให้นางชมชอบหยกพก ผู้ที่นางควรไปขอก็น่าจะเป็นเซินกูเฉิน คุณชายรองแห่งจวนกัวกง อยู่ดีๆทำไมถึงไปขอกับองค์ชายเก้าได้เล่าสำหรับเรื่องนี้หูหยินผู้เฒ่าเซินโกรธจนหน้าเขียวไปหมดนางไม่ชื่นชอบไปลั่วเจิงว่าที่หลานสะใภ้คนนี้ แต่ตอนนี้พวกนางตระกูลเซินยังมิได้ยกเลิกการแต่งงานเสียหน่อย นางเด็กตระกูลไปนี่ก็น่าไม่อาย วิ่งไปให้ท่าองค์ชายเก้าเสียแล้ว นี่มันเรื่องอะไรกัน นอกจากฮูหยินผู้เฒ่าเซินแล้ว คนที่หน้าเขียวยิ่งกว่า ยังมีเซินชัยโรคุณหนูตระกูลเซินที่หมายมั่นปั้นมือว่าจะเป็นพระชายาขององค์ชายเก้าให้ได้ โชคดีที่เซินกูเฉินพี่ชายรองของนางออกไปทำธุระกับท่านพ่อตั้งแต่เมื่อหลายวันก่อน มิฉะนั้นเขาต้องโมโหจนอกแตกตาย เพราะไปลั่วเจิงนางเด็กจิตใจโลเลคนนั้นแน่ คนที่มีอคติอดตำหนิในใจมิได้ ระหว่างคุณหนูรองไปกับองค์ชายเก้ามีความสัมพันธ์ฉันชู้สาวอันน่าอับอายบอกใครไม่ได้อย่างนั้นหรือ เฉินกวางเต๋อที่ถูกต้อนจนมุมกล่าวอย่างเดือดดาลว่า
นางหนู เจ้าเอาอะไรมายืนยันว่าหยกพกมังกรคู่เกี่ยวหงที่เจ้าถืออยู่ในมือชิ้นนี้เป็นของจริง
ไปลั่วเจิงเลิกคิ้ว ความหมายของแม่ทัพเฉินคือหยกชิ้นนี้ของข้าเป็นของปลอมอย่างนั้นหรือ เฉินกวางเต๋อแค่นเสียงหึกล่าวว่า
ฮึของจริงอยู่ในมือของไต่เท้าเตี่ยชัด
ๆแม่ทัพเฉิน พวกเราอย่าเพิ่งพูดว่าหยกมังกรคู่เกี้ยวหงในมือของใต้เท้าเจียกับหยกมังกรคู่เกี้ยวหงในมือของข้าชิ้นไหนเป็นของจริงชิ้นไหนเป็นของปลอมพวกเรามาพูดกันดีกว่าเหตุใดท่านจึงต้องการกล่าวหาว่าองค์ชายเก้าทรงเป็นคนร้ายที่ฆ่าเจียเทียนซื่อให้ได้คงไม่ใช่ว่าริมฝีปากของนางเหยียดยิ้มยั่วเย้ากล่าวว่า ในใจของแม่ทัพเฉินคงมีแผนร้ายอะไรที่บอกใครไม่ได้อยู่กระมังอย่างไรเสียหากองค์ชายเก้าทรงเป็นอะไรขึ้นมาจริงๆเวลาที่โอรสองค์อื่นๆแข่งแย่งราชบัลลังก์กันคู่แข่งตัวฉกาจย่อมหายไปหนึ่งคนกล่าวถึงตรงนี้นางก็รีบยกมือขึ้นปิดปากจงใจทำหน้าตกใจหวาดกลัวออกมา ขอประทานอภัยเพคะฝ่าบาท หม่อมฉันพูดจาตรงไปตรงมาเกินไป ไม่ควรวิพากษ์วิจารณ์เรื่องตำแหน่งรัชทายาทต่อหน้าทานกำนัลฝ่าบาทโปรดทรงเห็นแก่ที่หม่อมฉันอายุยังน้อย อย่าได้ทรงลงโทษหม่อมฉันเลยเพคะ คนที่มีตาทุกคนต่างดูออก บนใบหน้าของคุณหนูรองตระกูลไป ไม่มีความตื่นตระหนกตกใจแม้สักนิด นางกำลังเสแสร้งอย่างเห็นได้ชัด ถึงแม้ทุกคนต่างทราบว่านางเสแสร้ง แต่ก็ตระหนักขึ้นมาฉับพลัน เพราะคำพูดของนาง หากเกิดเรื่องไม่คาดฝันกับองค์ชายเก้าจริง บรรดาโอรสมากมายในซุ่นจงฮ่องเต้ นอกจากเจ้าจิน โอรสองค์โตที่มีพระวรกายไม่ค่อยแข็งแรงแล้ว ผู้ที่มีความสามารถและคุณสมบัติเหมาะสมกับการขึ้นครองบัลลังก์ที่สุด ก็คือองค์ชายเจ็ดที่ประสูติจากลี่กุ้ยเฟย เฉินกวางเต๋อคือท่านลุงขององค์ชายเจ็ด อีกทั้งเขายังกุมอำนาจทหารของแคว้นต้าฉีหลายสิบหมื่นอยู่ในมือ ในสถานการณ์เช่นนี้ หากเขาใส่ความองค์ชายเก้าและสนับสนุนองค์ชายเจ็ดทุกอย่างก็จะเป็นไปตามแผนการอย่างราบรื่น ไปลั่วเจิงเพียงจุดประเด็นขึ้นมาเล็กน้อย บรรดาจิ้งจอกน้อยใหญ่ที่คอยเฝ้าดูอยู่โดยรอบ ก็เข้าใจแจ่มแจ้งถึงผลได้ผลเสียจากเรื่องนี้ขึ้นมาทันที
ปลดล็อกตอนต่อไป ฟังต่อทันทีไม่ต้องรอ สมัครสมาชิกพรีเมียม ทำตามคลิปนี้ได้เลย หากยังไม่สะดวกสามารถสนับสนุนด้วยการกดไลค์ กดติดตาม และคอมเมนต์ให้กำลังใจเด็กหญิงนิยายแทนได้นะคะ